สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็อยู่บ้านน้องมินนี่เนาะ มารับสองแม่ลูก ว่าไปอีก ไม่ใช่ลูกสาวจ้ะนะ สิเมือบ้านโนนสูงพี่น้องเอ้ย มาบ้านนาปัง ยังบ่ได้
สบายดีป้าลุง เขิน ลุงหลัดพาขี่รถเมือ สิ่งไปขี่บักสไลเดอร์ได้นี่ ไปบ่ ไปบ่
บ่ไปติ ขี่บักสไลเดอร์
เมือกับแม่
บ่อยากเมือ บ่อยากอยู่นำพ่อ
โอเคนะ ค่อยๆ ก็สิเมือซะเลย สองสามรอบพู้นแหละ
เออ
อย่าน้องแต่ลองล้มทั้งหลัง
ป้าเมือหาเอื้อยหลัด เอื้อยหลัดถ่าอยู่บ้านได้ค่ะ ถ่าอยู่บ้านโนนสูง บ่เมือติ เอื้อยหลัดถ่าอยู่พุ้น เขต เขต
โอ้ เครื่องฮุบของมาแล้ว
บอกได้แล้ว ขึ้นรถ
ไป
สวัสดีพี่น้อง ขึ้นรถอ้ายครั้งแรก
ครั้งแรก
เมาแอร์บ่ฮึ
มันนอกไปนอกเลย
ขาน้อยเมา
จันเมาแอร์อีก
จันเมาแอร์พี่น้องเอ้ย ไปทางนี้นะ พุ่นนะ
ไงห้อง
ครับ
จมลงมาขึ้น
เดินมาส่งฮอดรถนี่เนาะ
ที่ไปนั่งนะจ๊ะ
ถิ่มลงลุ่มรถ
เออ เอาไปทางนั้นแล้ว
เอาลงลุ่มรถ วางอยู่พื้นรถ
เอาช้อนมาวางพื้น
บ่มีหยังดอก
เออ เอาได้ขึ้น พอแล้ว พอแล้ว แม่ก็สิขึ้นเด้ พอดาเมือนำหลัง พอดาขี่ซาเล้งเมือนำหลังได้
บ่
มาบ่ อย่าลืมถืออันโทรศัพท์ของเมื่อไหร่
ขึ้นรถเรียบร้อย เมารถบ่ได้เนาะ เป็น
เมาบ่มิน
อย่าเปิดแอร์ ยังว่าเมาแอร์ เปิดกระจกรถ
กลิ่นเหม็นอยู่ยาย
บ่ บ่เหม็น เปิดบ่
เปิดข้างก่อน
บ่กระจกนะ
เออ เปิดข้างก่อน
เปิดกระจกบ่ เดี๋ยวเปิดกระจกเลยสิเปิดแอร์
เปิดกระจกข้างก่อนนี่
บ่เมาดอก ข้อยยังบ่เมาเลย
เปิดกระจกแล้วก็ปิดแอร์แล้วเฮ้ย
เมารถพี่น้อง
เมาบ่มิน มินนี่
บ่เมาแล้ว แม่แต่สิฮ้อนแล้วเนาะมิน
ฮ้อน
ปิดแอร์แล้วมันก็ฮ้อนแล้วเฮ้ย
เปิดกระจกอยู่วันนี้นะ
ทางไหนวะ ซ้ายมือเลยเนาะ
ไปให้ถืกเด้อ
เออ นี่เด้ นี่
รอนเคยมาบ่รอน พาข่อยลงถีบไปแล้วกัน ป้าหอนน่ะดิ
ฮ้อนเนาะ
เปิดแอร์เป็นหยัง
เปิดรถ
ปิดกระจกเด้อ เปิดแอร์ก่อนโอ้ มันจังเย็นเนาะ เหือแตกเหือแตนเลย
แน่บ่เว้นน่ะใครนี่เอลุงมอน่ะเหม็น
เหม็นบ่นี่
บ่ลุงมอน่ะ
บ่เหม็นนะข่อยว่าบ่เหม็น
ของหมอน่ะมันแห่งกันมีแนวปรับอากาศบ่เนาะ มีน้ำหอมบ่มันแห่งหอม แอร์บ่มี
บ่นั่น จักข่อยคือบ่เห็นมันนั่น
เกี่ยวกำลังห่วงอะไร
ใช้รถคันใดเอ้ยเฮือนทางใด
ร้านฮอดไปอยู่ออกตังมาละ
บ่
เงื่อนไผ เงื่อนไผ
เฮือนราคาเป็นล้าน
นั่งละ
หลังละล้าน ถามตอนนั้นเมาอยู่บ่
ไป
แล้วหลัง
บ่เมาดอกอีมินน่ะ
โอ้
มีแต่แม่มันนั่นแหละ
ที่
เออมีแต่แม่ แม่นี่กว่าลูกแล้วใช่เนาะโอ้ย ก็เรียกว่าลูกสาวเมาเหรอ นั่งดุๆมันก็สิบ่เมา บ่โตดคุ้มไรมันก็บ่เมาดอกมันบ่โอดเอดโอดเอดโอดเอด
เด้ใต้มือเออ
ตัวใดเต้นกว่ากัน
บ่ลอย
ตัวใดอัน
ตัวใดม่วนกว่ากัน
บ่ลอย
ก็สิสู้รถลูก
รถลุงรัดกับรถลุงนี่ตัวใดเหม็น
ตัวใดดังดีกว่ากันดังนิ่มกว่ากัน สู้คันน่ะบ่ได้บ่จ๊ะ ขับไว้ไลลอน รถติดแล้วเมาได้
ทางขอบ่ได้ใส่ท่อพี่น้องเอ้ยบ่อยากขีด ทางไปบ้านห้อยปัง ถมทางใหม่บ่ว่าบ่ได้ใส่ท่อบัดเฮ็ดความห้วยความห้องหั้นนะ
ตกหนาฝนกะ
หน้าฝนน่ะทางขาด เขาบ่ได้เก็บเงินชาวบ้านบ่เนาะเฮ็ดทาง
เก็บเพื่อนละพัน
โหดนะ
เบื่อนะเพื่อละพัน
เสียเงินซื่อๆเสียเงินทีมซื่อๆบ่ได้มีประโยชน์หยังเลย
พันบาทผู้ได้บ่พี่น้องเอ้ยบ่แม่นพันกีบได้
เพราะว่ายามฝนมันก็ ทางนี้มันสิขาดเนาะเพราะว่าเฮ็ดตัดห้วยเด้ บัดเจ้าบ่ได้พังท่อบาดนี้บ่ได้วางท่อ ตามหลักแล้วมันต้องใส่ท่อจัก4ท่อ5ท่อผู้เอาเนาะเอาวางเฮียงๆๆๆๆกันไว้นะ วางห้วยเลยอันนี้เพราะว่าบ่ได้ใส่ จักเขาเฮ็ดแนวใดอัน
มันก็ เฮ็ดแบบนี้นะหน้าฝนก็คือเก่า หนทางนะบ่ดีดอก
ไอ้หัวหน้าพวกเฮ็ดทางนี่จักคิดจังไดพี่น้อง เนาะ นักวิศวกรวิศวการเพิ่นนั่นแหละ เฮ็ดชั่วคราวซื่อๆปาน
เฮ็ดพอแล้วมือเอาว่าไปอีกเจ้าเนาะ
บ่แม่นเฮ็ดเอาเงินซื่อๆนะว่าตรงๆโลด เฮ็ดเอาเงินซื่อๆนั่นแหละ
เฮือนละพันบาทนี่ หมู่บ้านมีจักหลังคา
<coughs> คัน
คันร้อยหลังคาก็10,000บ่
ท่อนะ ว่าร้อยหลังคามันก็100,000พุ่นแหละ
เออ เอาเฮือนละพัน
สิเพื่อนก็10,000
สิเพื่อนก็หมื่นแสน โอ้ย
บาทนี้
บอกว่าเฮ็ดทันเฮ็ดทางเขาเนี่ยมันสิหอดเป็นแสน
บ้านนี้ บ้านนี้มันบ่ได้เว้าอันได้บาทนี้ร้อยหลังคา200 300
ร้อน
ถ้าได้เฮือนละเดือนละพันมันก็
มันสิแพงปานนั้นเลยติเฮ็ดทางเฮ็ดนี่มันเป็นแสนสองแสน
ได้เฮือนละพันมันก็ตก 200,000 300,000แหละเงิน
บ้านอันนี้ได้คือพอคำ แถวถูกถูกเลยเนอะ
เฮ็ดท่อหรือว่าเฮ็ด บ่จำเป็นเฮ็ดครัวดอกเฮ็ดเอาใส่ท่อแล้วก็ เทปูนก่อปูนนี่นะบ่ให้มันเจือดกันเจือดไว้ มันก็อยู่แหละ
เฮ็ดนะเฮ็ดคือบ้านนั่น ทางไปบ้านห้วยเหมานั่นเฮ็ดอ่ะ แต่ว่ามันสิอยู่บ่นะ
เออก็สักเฮ็ดพายน้ำล้นไปแบบนั้นเลยซะ
เออเฮ็ดไปบ้านนั่นแหละ เขาว่าต้องอยู่เฮ็ดแบบนั้นเลย
เฮ็ดพายน้ำล้นไปเลย
บ้านหัวค่ำมาสั่น
ให้น้ำมาละลายครับมันโตนไปเลย
บ้านนั่นก็ร้อนห้วยเมาเนาะ บ้านห้วยเมานะเขาสิเฮ็ดแบบนั้น ฮอดแล้วว่าอันนี้
เมียบักแดงบ่นี่
แม่นใช่บ่
บ่
แม่นบ่ล่ะ
บ่
ก็เรียกว่าแม่นข่อยจำหน้าบ่ได้เลย
ว่าเมียเก่าเพิ่น
โอ้ มีเก่าเมียใหม่ ผ่านแล้วเฮือนหลังนั้นนะ
เฮือนไผเดี๋ยวนี้
โมเดิร์นนะ
บ่เฮือนนั้นเจ้าว่าเจ้าสิเว
แว่อยู่ไส
เฮือนไผซะ
เออ
โอ้นี่เด้เขาว่าหลังนี่ได้ที่ข่อยว่าเอานะยังบ่ได้ขึ้นบ่หลัง
ยัง
เล่ายังเล่าเห็นอะไรนะ
นี่นะ เออ สร้างลาว
โอ้ สร้างเล่าบ่ธรรมดาอีกเนาะ
โอ้ยลาวมีฝีมือ ทั้งหมดจัก
ทรงโมเดิร์นโมเดลได้เสย
เรามีซีเงินจริง
เฮ้ย
ไปได้น้องมิน เย็นแล้วมิน เย็นแล้วบ่
เย็นอยู่บ่
หุ้งซุกก็มีบ่ได้นี่
ซื้อบังหงสุก ซื้อบังหงสุกเสียไปให้ลูกสาว
ถึงแล้วนะ
ซื้ออยู่บ้านพุ่นเลย <laughs> หอบไปหอบแต่บ้าน
ไปหอมาอยู่โค้งไปโค้งมาอยู่
หอบไปหอบมาเพราะว่า สิไปแวะทางนั้นก่อนเออมาพี่ก่อน มาหอดครึ่งทางพี่น้องเลย
เมาเอพี่น้องเปิดกระจกแล้วพี่น้อง
เมาแอ เปิดกระจก <laughs> ลูกสาวได้เมาอยู่บ่
จะเมาอยู่เลยหนูน้อยนะไปหอบที่บ่มีเมา
มีแต่แม่เมา
มีแต่แม่เมา
แล้วเนาะบ้านน่ะสิซื้ออัน
แล้วบ่ได้ขี่รถใหญ่นะหมู่ดอก
โอ้ย
ขี่ก็นั่งท้ายเอาพี่น้อง
สิซื้อแต่รถเอียงก่อนสองแถว
<laughs> สองแถวนี่แล้ว
ซื้อรถกับเอียงก็กระป๋องใช่ปะรถกระป๋องใช่ปะก็เอิ้นนะ
แก รถอีหยังกันล่ะ รถกระป๋องบ่
สามล้อนี่
สามล้อนะเขาเอิ้นหยัง
กระป๋องใช่ไหมยาย
แก่ยังอ่ะนะ
ฟืนลงเตา
เออให้เขาไปก่อนรอนหรือเขาจะไปก่อน
คอยได้ไปก่อน
อันน่ะเขาเจ้าก็แล่นเข้าครัวกันเบิด
คันน่ะให้เข้าไปก่อนคัน
ใครวะ โบ
การหูจัก
โบ้ใส่ รถสามคัน ยังน้อยยังน้อย
มินี่ ลุงปลาน่ะกินข้าวนะเอาได้ยังให้ลุงกินน่ะ ฮะ
ได้ยังบอก
ได้ยังให้ลุงกินข้าวนะลูก บ่ ลุงได้กินข้าวนำอยู่บ่ซะ และกัน
เครียดคือกัน
ลุงบ่ได้กินข้าวนำบ่ซะ ไปได้เม่นเมารถอยู่มานี่
ลุงไปหา
ม่วนอยู่
บ่ได้เอาข้าวให้ลุงกิน
เธอเสียมันต่ำบ่นี่นะ
เนาะ
มันสิเมาหลุดนะ
เอ้ยมันไป
เมติ้งน่ะไปแล้วไรเดอร์นะ
เอ้ยมันสิสอนบ่
แล้วพอซินกับไอ้มอส ไปแล้วเลยแต่ประเทศอยู่ว่าเป็นยังไง
เออ
โอ้ย คุณพี่น้องเอ้ย
เอียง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 น้อยคือขึ้นไปง่อยอยู่พุ่นนั่นน่ะ
มันถ่าพอมัน
เออ ลงมาได้ไหมเอียง
เออบัดแล้วมันเห็นมันก็เจอประหลาดอยู่นะ
เออเพิ่นสิว่าพ่อเพิ่นบ่จักเพิ่นมาส่องเบิ่งอยู่
เออ
อันนั้นแม่นรถพอกูนะสิ
สิว่าพ่อจะบ่นี่ลงมาแม่เอียงลงมา ลงมาลงมาลูกเอียงน้อย
คือนกยาเราไปกินหัวอาหารทีเดียว
เอียงน้อยลงมา เร็วๆลงมาเอียงน้อย เอียงน้อยลงมาเอียงน้อย เอียงแก้วกินข้าวก็คุยกินข้าวก็คุยแก้วกินข้าวก็คุย ดีแต่เขาบ่ปีกมึงบอกเลขเขาบ่ถืองวดนี่ บอกเลขเขาบ่ถืองวดนี่ดีแต่เขาบ่ปีกมึงหน่อยเอียง
เขาอยากลาบเขาอยากก้อยเขาอยากซอยเขาอยากสลับ
น่ะ โอเคพี่น้องเอ็มลาพระจางเนาะ
เออแล้วแต่
คลิปนี้การลานสาวขึ้นรถน้ำครั้งแรกว่าซั่นซะ กับน้องสาว
สิลาบสิก้อย
เมาโลดว่าซั่น ไว้พ้อใหม่คลิปหน้าพุ่นแล้วสิได้เมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย
เมื่อวานนะ